นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาทำบังเกอร์กันสะเก็ดระเบิดนะครับท่านผู้ชมด้วยสังกะสีและไม้ไผ่ ก็ก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Pz TV กันด้วยนะครับ โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ Pz TV Channel YouTube ที่เต็มไปด้วยความบันเทิงนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาทำบังเกอร์กันสะเก็ดระเบิดนะครับท่านผู้ชมด้วยสังกะสีและไม้ไผ่ก็จะประมาณ 2-3 ลำ 4-5 ลำ 6 7 8 9 ลำทุยไม่ใช่แล้วโอ้พูดไปทุกที่ทั่วแดนหลาย คือวันนี้ผมก็จะมาทำบังเกอร์ด้วยสังกะสี แล้วก็จุดไดนาไมต์ไปพร้อมๆกันนะครับกับคลิปนี้เลยนะครับ ก็ก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Pz TV กันด้วยนะครับ ก็ไปเราจะพาไปดูอันนี้ก่อนนะครับคือไดนาไมต์ของผมที่ทำไว้แล้วนะครับ ด้วยขวดโสมอินซัม นี่ข้างล่างผมก็จะอัดดินทรายใส่นะครับ ตรงนี้ผมก็จะตำกระดาษลงมา ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ มีกระดาษตรงนี้ มันจะมีกระดาษนะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชนวนของมันนะครับ ที่ผมต่อไส้ให้มันยาวขึ้นกว่าเดิม เพื่อจะได้ปลอดภัยขึ้นมากยิ่งขึ้นนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ประทัดผมก็จะใช้ประมาณ5ลูกนะครับ อันนี้ ไม่ใช่ประทัดสิมันเป็นลูกบอลประทัดลูกบอลนั่นแหละ เบลอๆนะครับ ช่วงนี้เบลอๆพูดอะไรก็ไม่ค่อยคล่องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่และอุปกรณ์ของเรานะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ อะไรว่าไฟแช็กนะครับ นี่ไฟแช็กอันหนึ่งแล้วก็ไม้ไม่งามนะครับ ที่ใช้ลูกเสือของผมนะครับ ที่ใช้ในโรงเรียนของผมก็เอามาใช้ เอาเทียนมาต่อใส่นะครับ เพื่อจะได้ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในการจุด ประทัด จุดไดนาไมต์นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมเอาใส่ขวดไง ก็เลยกลัวมันอันตรายครับ ผมก็เอาใส่ขวดมันมา มันเป็นขวดแก้วครับ กลัวมันกระเด็นใส่ กลัวเศษแก้วแล้วกระเด็นใส่อันตรายนะครับ ก็เลยทำ บังเกอร์ขึ้นมานะครับ เพื่อจะให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือรถของผมเองนะครับ รถเทน่านะครับ ผมสำหรับคอนเทนต์เทน่าผมก็จะทำอยู่นะ นี่ผมอีกคันหนึ่งผมก็จอดไว้ตรงโน้นนะครับ นี่เหลือแต่โครงนะครับ เหลือแล้วจะทำถ้ามีตังค์เดี๋ยวจะปั้นคันนี้ขึ้นมาให้ดูนะครับรอดูเถอะผมจะทำเป็นคอนเทนต์ลง YouTube อยู่ในอนาคตนะครับ ไม่ใช่ตอนนี้ <laughs> ก็พูดไปเรื่อยนะครับผม มึงจะโม้ไปถึงไหนเนี่ยไป ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับผมไป let's go คือสังกะสีของเรานะครับ ที่เตรียมจะเอาไปทำบังเกอร์ ผมก็จะเอาไปประมาณ สัก4แผ่นก็แล้วกันนะครับเอาสูงๆไว้ก็ดีนะครับป่ะเราไปเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยนะครับผม นะครับก็ตอนนี้ผมก็เอาสังกะสีมาเตรียมเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมก็เราจะทำการ ฝังเสาแล้วก็ เอาตอกสังกะสีใส่ไม้กับไม้ไผ่ของเรานะครับที่เอามาทำเป็นบังเกอร์นะครับผมที่ไปตัดมาแล้วก็ เกิดข้อผิดพลาดขึ้นนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมตอนระหว่างผมขับรถมา ขับรถอีแต๊กมาคือมันไปงัดไม้อะมันไปงัดกับต้นไม้ครับผมและผมก็พยายามเบรกแต่ไม่สำเร็จ ไม้ไปงัดกับต้นไม้ครับดีที่ไม่ดีดผมนะครับถ้าดีดผมนี่ผมต้องได้นอนโรงพยาบาลนี่ครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ ไม้ผมเอามาอย่างดีแตกเป็นกระปางหมดเลยครับนี่ผมไม่ได้ผ่าครับคือไม้มันแตก โดยที่มันไปงัดกับต้นไม้ครับผมคือผมมัดใส่กับรถไว้แล้วก็ไปงัดกับต้นไม้โอ้โห มันก็ได้มาเท่านี้นะครับไม้ที่เหลือสั้นแค่นี้ โอ้ยสิเป็นหวานยังหายอยู่บ่สมีกระเดยอ่ะปะเราไปลอง ขุดเสาฝังเสากันดีกว่าแล้วก็ วัดกันดีกว่าครับท่านผู้ชม
You ridiculous. Try to be a good person. Shouldn't you wear a veil around your neck? You want to get slept, fool? You ridiculous.
You ridiculous.
โอ้ยกว่าจะเสร็จก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 17:41 น.นะครับท่านผู้ชมก็ได้ทำไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ไม่ได้แข็งแรงอะไร แล้วก็ไม่ได้สวยอะไรมากมาย ก็พอเอา พอได้ทำคลิปก่อนเนาะก็ค่อยมาทำบูรณะทีหลังว่าอยากให้มันสวยสักแค่ไหนนะครับ ก็มาดูกันก่อนนะครับว่ามันจะใช้ได้แบบว่าดีจริงหรือไม่นี่ ก็สภาพก็ประมาณนี้มันก็จะเอียงๆนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันตรงนี้มันเป็นเนินครับ ตรงมุมนู้นมุมทางมุมขวามันจะเป็นเนินนะครับ และมุมซ้ายมันก็จะ เป็นต่ำๆเป็นค่อยๆลงมานิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับอย่ารีรอกันนะครับทำเสร็จแล้วก็มาทดลองกันก่อนครับ ส่วนไม้ที่มันชี้ขึ้นนี่ก็ค่อยมา เก็บมาทำทีหลังนะครับ ไปทดลองกันนะครับว่าจะกันสะเก็ด ระเบิดได้หรือไม่สะเก็ดจากระเบิดไดนาไมต์นะครับ จากท่านผู้ชมที่ขอมานะครับ ในคอมเมนต์ผมจำไม่ค่อยได้เดี๋ยวผมจะเอาคอมเมนต์โชว์ขึ้นมานะครับ ว่า เป็นใครนะครับไปทดลองจุดกันเลยนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์นะครับ เป็นไม้นะครับ แล้วก็พร้อมเทียนที่ปลายนะครับ เอาไว้จุดนะครับ แล้วเพราะว่ามันจะได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไส้ของชนวนก็จะยาวมากขึ้นนะครับไปอย่ารีรอกันนะครับไป โอ้ สุดยอดครับท่านผู้ชม ขวดแก้วได้หายไปแล้ว โอ้โหก็จะมีเศษแก้วครับหลงเหลืออยู่นะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยว จะให้ดูนะครับ คือยังไงล่ะครับ คือ เศษแก้วก็ทะลุผ่านมาได้นิดหนึ่งนะครับคือผมได้รับสะเก็ดตรงแขนนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเศษเสี้ยวนิดเดียวเองนะครับ ก็ไม่อันตรายมากนะครับแต่ว่า ผมมีบังเกอร์นี่ก็ปลอดภัยมากนะครับสำหรับการเล่นพวก บั้งไฟหรือเล่นพวกระเบิดพวกนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเศษแก้วนะครับนี่อันหนึ่งสอง เก็บมันจะเป็นอันตรายนะครับเผลอมาเหยียบนี่อันตรายมาก เก็บเศษแก้ว แค่นี้มันก็ยังไม่หมดนะครับ แต่ว่ากันได้ดีมากเลยครับ สำหรับบังเกอร์ทำเองด้วยสังกะสีนะครับผม โอ้โหสุดยอดมาก แจมแมวแจมแมวเดี๋ยวก็เอาเศษแก้วไปทิ้งก่อนนะครับเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนค่อยเอาไปทิ้งก็ได้นี่ โอ้โห การทดลองนี่ก็ถือว่าสุดยอดมากถือว่าลงทุนเดี๋ยวเศษแก้วนี้ยังอยู่นะครับนี่ เก็บอันตรายครับ แต่จะไม่ทำบ่อยๆหรอกนะครับเพราะว่าขี้เกียจมาเก็บเศษแก้วแล้วมันอันตรายนะครับถ้า มาเผลอมาเหยียบหรือบังเอิญมาเหยียบก็อาจทำให้เศษแก้วบาดเท้าบาดตีนได้ โอ้โหท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Pz TV รู้สึกว่าคลิปนี้จะลงทุนมากเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ